นักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่ง ซีซั่นที่สอง ตอนที่สี่สิบสอง ฉันถูกปลดออกจากการเป็นผู้ดูแลของเธอแล้ว ผู้ดูแลที่ถูกคัดเลือกมาคนใหม่จะเดินทางไปหาพวกเธอที่แคลนเฮาส์ในภายหลังแฮโลที่ยืนอยู่ข้างๆพูดด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งโนเอลกับแฮโลกำลังเดินอยู่ในถนนของป่าชานเมืองของเมืองหลวงที่มีหิมะตกลงมาทับถมกันในช่วงบ่ายที่อากาศอบอุ่นซึ่งหาได้ยากในฤดูนี้เป็นแผนการของฝ่าบาทไคอุสนั่นแหละคนคนนั้นไม่สามารถลงมือทำอะไรตรงๆได้ก็จริงแต่จากการที่ประกาศให้สาธารณชนรู้ว่าคุณโนเอลสืบเชื้อสายขุนนางทำให้เธอสูญเสียการสนับสนุนจากประชาชนธรรมดาไปเป็นจำนวนมากผลลัพธ์คือเธอไม่สามารถเอาความคิดเห็นของประชาชนมาใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้เหมือนก่อนหน้านี้ได้อีกและใครบางคนได้เอาความคิดเห็นของประชาชนมาใช้เป็นอาวุธเหมือนที่เธอเคยทำเพื่อจะแก้ไขความไม่ถูกต้องในซีเกอร์กิลแทนเพราะฉันเคยอำนวยความสะดวกให้แก่เธอจริงๆพอโดนเล่นงานเรื่องนั้นในสถานการณ์แบบนี้มันจึงเจ็บปวดมากเพื่อแสดงความยุติธรรมของกิลให้สังคมเห็นจึงจำเป็นต้องปลดฉันออกจากการเป็นผู้ดูแลของเธอแฮโลกล่าวเช่นนั้นเป็นอย่างที่แฮโลพูดที่พวกโนเอลได้รับงานว่าจ้างระดับสูงกว่าการประเมินที่แท้จริงมานั่นก็เป็นเพราะตาแก่คนนี้โนเบิลบัตซึ่งเป็นชั้นลอร์ดคืองานที่ยอดเยี่ยมที่สุดโดยปกติแคลนที่เพิ่งก่อตั้งมาไม่ถึงปีจะไม่สามารถรับงานปราบลอร์ดลงได้แต่ว่าไวท์เทมเพสของพวกโนเอลก็สามารถคว้างานปราบลอร์ดมาทำจากการอำนวยความสะดวกของแฮโลและผลงานการปราบลอร์ดตัวนั้นก็เป็นแรงผลักดันให้พวกเขาได้เป็นเลกาเลียในวันนี้แน่นอนว่าในตอนนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพียงแต่ว่าโนเอลคือวีรบุรุษสามัญชนที่ช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับฮิวโก้และยังคลี่คลายคดีวางระเบิดคุกได้แม้ในความเป็นจริงจะเป็นการจัดฉากเพื่อหวังผลประโยชน์แต่ประชาชนทั่วๆไปไม่มีใครรู้ภายในจักรวรรดินั้นเต็มไปด้วยคนที่มองโนเอลเป็นฮีโร่จึงกลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีจำนวนน้อยไปได้อย่างง่ายดายนั่นคือแผนการของโนเอลผลกรรมที่เคยเอาความเห็นของประชาชนไปใช้ในทางที่ไม่ดีย้อนกลับมาเล่นงานตัวเองแล้วสินะแฮโลพูดเช่นนั้นไปพลางสูบบุหรี่ไปพลางจากนั้นเขาก็พูดต่อว่าก็ไม่ได้สูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจไปจากประชาชนทั้งหมดหรอกแฟนคลับของเธอยังมีเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้มีจำนวนเยอะถล่มทลายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สำหรับคนที่ใช้อาวุธที่เรียกว่าความเห็นของประชาชนเพื่อไต่เต้าขึ้นมาอย่างเธอคงจะเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายถึงชีวิตเลยละแม้ว่าสามัญชนจะชื่นชอบเรื่องราวของขุนนางตกอับแต่การเดินหมากของฝ่าบาทไคอูสก็เป็นการสร้างความเกลียดชังขึ้นมาในหมู่สามัญชนแม้บางครั้งสามัญชนจะมองขุนนางว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ความเกี่ยวข้องทางการเมืองที่ไม่โปร่งใสก็ทำให้เกิดความรู้สึกต่อต้านขึ้นมาได้ทั้งๆที่ชื่อเสียงของเธอมีแต่ตกต่ำลงเท่านั้นแท้ๆแต่ก็เป็นคนที่องอาจน่าเกรงขามฝ่าบาทไคอูสคงจะมองว่าเธอเป็นบุคคลที่อันตรายถึงขนาดนั้นเลยละมั้งแฮโลกล่าวเช่นนั้นสายตาที่ดูเหมือนจะถามคำถามของแฮโลทำให้โนเอลได้แต่ห่อเหี่ยวใจโนเอลจึงพูดว่าแต่ก็ช่วยให้การสนับสนุนตามมารยาทอยู่นะดูเหมือนฝ่าบาทจะไม่ไว้ใจฉันน่าดูเลยคงจะกลัวว่าฉันจะไปปลุกระดมประชากรให้ลุกขึ้นมาปฏิวัติละมั้งแฮโลจึงบอกว่าเพราะเป็นสิ่งที่เธอทำเป็นปกตินะสิฉันเองก็คิดแบบเดียวกับฝ่าบาทเหมือนกันอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าฝ่าบาทจะคิดว่าเธอยังเป็นบุคลากรที่จำเป็นสำหรับอนาคตของจักรวรรดิได้ยินมาว่าฝ่าบาททุ่มเทสุดความสามารถเพื่อให้ได้มาซึ่งความเห็นชอบในการจัดงานประลองเชียวละโนเอลจึงบอกว่าก็แง่ละถ้าไม่ทำแบบนั้นมันก็ไม่คุ้มนะสิแฮโลจึงพูดว่าแม้แต่เจ้าชายของจักรวรรดิก็ยังโดนเธอเอามาเป็นเบี้ยตัวหนึ่งแล้วเนี่ยช่างเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆแต่ความบ้าบิ่นไม่กลัวใครแบบนั้นก็ทำให้ฉันหมดห่วงเหมือนกันพอนึกว่าเธอจะโดนฝ่าบาทบังคับให้ทำตามคำสั่งจนกำลังหงอยอยู่ซะอีกโนเอลถึงกับขมวดคิ้วใส่แฮโลที่หัวเราะเยาะก่อนจะบอกว่าอย่ามาดูถูกกันสิตาแก่เฮงซวยจริงอยู่ว่าฉันเคยตกใจกับความกล้าหาญของฝ่าบาทไคอูสแต่ในภาพรวมแล้วมันก็เป็นแค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละแผนการของฉันยังไม่ได้ผิดเพี้ยนไปหรอกนะแฮโลก็บอกว่าเรื่องที่ฉันโดนปลดจากการเป็นผู้ดูแลของเธอก็เป็นไปตามแผนงั้นเหรอโนเอลจึงบอกว่าถ้าจะให้พูดกันตรงๆเรื่องนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยมากกว่าว่าแล้วโนเอลก็หยุดเดินหันไปมองแฮโลแฮโลเองก็หยุดเดินเช่นเดียวกันก่อนที่แฮโลจะถามว่าหมายความว่ายังไงโนเอลจึงบอกว่าได้ยินข่าวลือว่าหลังจากที่ปลดคุณจากการเป็นผู้ดูแลของพวกเราแล้วคุณจะถูกส่งไปประจำการที่ทอเมกิโดแฮโลจึงพูดว่ายังเป็นคนที่หูตาไวเหมือนเดิมเลยนะทอเมกิโดคือดินแดนของอดีตราชอาณาจักรเมติโอลาที่นั่นเป็นสถานที่ที่โคคิวทอสเกร็ดเงินเสาหลักของแวเลียนที่เป็นผู้ทำลายล้างราชอาณาจักรเมดิโอลาราชรัฐอาคิลิโอ และนครอิสระเมนฮีปรากฏตัวขึ้นมาบนโลกนี้เมื่อครั้งอดีตทอนเมกิโดนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความแปรปรวนของอากาศอย่างสุดขีดเนื่องจากการมาบรรจบกันของชีพจรปัตตภีจำนวนมากหากการสำรวจของซีเกอร์กิลถูกต้องอีกไม่นานภายในครึ่งปีนี้จะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ของชั้นดินขึ้นมาซึ่งผลลัพธ์ของเรื่องนั้นก็คือการที่มหาภัยพิบัติครั้งใหม่แวเลียนจะมาปรากฏตัวขึ้นบนโลกนี้นั่นเองทอนเมกิโดในตอนนี้คือระเบิดเวลาที่สามารถเป่าโลกนี้ให้กระจุยไปได้แน่นอนว่าพวกเราเองก็ไม่ได้คิดจะกอดอกยืนดูเฉยๆแต่การเตรียมการเพื่อกำจัดแวเลียนจำเป็นต้องใช้เวลามากพอสมควรหากมันมาปรากฏตัวบนโลกใบนี้เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้พวกเราคงจะโดนขับไล่ออกไปโดยไม่สามารถทำอะไรได้ซึ่งก็หมายความว่าจำเป็นจะต้องส่งใครสักคนที่ไว้วางใจได้ไปดูแลเพื่อไม่ให้ที่นั่นโดนศัตรูลุกลานเข้ามาทำให้เสียหายขอบเขตที่ฉันพอจะทำอะไรได้มันก็มีจำกัดนะนะแล้วคนที่ไว้ใจได้มากที่สุดในซีเกอร์กิลในตอนนี้ก็คือคุณนั่นแหละแฮโลโนเอลกล่าวเช่นนั้นแฮโลจึงบอกว่าเป็นคำพูดที่ฟังแล้วรู้สึกซาบซึ้งมากเลยมันจะมาจริงๆใช่ไหมโนเอลจึงบอกว่าฉันไม่กล้าฟันธงหรอกแต่มันเป็นไปได้สูงเพราะจักรวรรดิเรามีศัตรูเยอะฉันเองก็ให้เฟสเลสไปสืบข่าวของสาธารณรัฐโลดาเนียแล้วมีการเคลื่อนไหวไม่ชอบมาพากลอย่างที่คิดเอาไว้เลยละแฮโลจึงถามว่าเฟสเลสหมายถึงนักขายข้อมูลคนนั้นนะเหรอถ้าเป็นเขาข้อมูลที่เธอได้มาก็น่าจะมีความแม่นยำสูงแล้วละแฮโลกล่าวเช่นนั้นและถอนหายใจด้วยสีหน้าอ่อนล้าก่อนจะบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวอายุอานามก็ไม่ได้เหมาะกับการไปสู้รบปรบมือกับใครแล้วนะเนี่ยแต่ถึงอย่างนั้นถ้าเกิดโลดาเนียตั้งใจที่จะทำลายจักรวรรดิจริงๆแล้วก็มันก็ต้องฝืนสังขารกันอย่างไม่มีทางเลือกแล้วนะทั้งๆที่ไม่ใช่แค่จักรวรรดิอาณาจักรเดียวแต่คนทั้งโลกกำลังเสี่ยงที่จะโดนกวาดล้างอยู่แท้ๆไม่เพียงจะไม่จับมือกันเผชิญหน้ากับปัญหาแต่กลับจ้องจะแทงกันข้างหลังอีกด้วยเหรอเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันเกินจะเยียวยาจริงๆแฮโลกล่าวเช่นนั้นโนเอลจึงบอกว่าพวกโลดาเนียก็คงมีไม้ตายที่เอาไว้ใช้ต่อกรกับแวเลียนได้อยู่ละมั้งหากเป็นอย่างนั้นจริงพวกมันคงคิดว่าก็แค่ให้แวเลียนช่วยกำจัดจักรวรรดิที่ลกหูลกตาไปแล้วหลังจากนั้นพวกมันค่อยกำจัดแวเลียนซะเองเอาก็ได้ เพราะพวกมันน่าจะคิดแบบนั้นโนเอลกล่าวพอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือกเช่นนั้นแฮโลก็เผลอเอียงคอบอกว่าคุณโนเอลสภาพร่างกายไม่เป็นปัญหาอะไรใช่ไหมโนเอลก็บอกว่าไม่มีปัญหาถึงอายุขัยจะสั้นลงแต่สภาพร่างกายฉันดีสุดๆเลยละแฮโลจึงบอกว่างั้นเหรอถ้างั้นก็แล้วไป โนเอลจึงพูดว่าไปกันเถอะใกล้จะถึงแล้วละพอโนเอลออกเดินแฮโลก็ใช้นิ้วดับบุหรี่ที่สูบแล้วแล้วก็เดินตามหลังมา Seeker ของจักรวรรดิกำลังจำเป็นต้องได้รับการปฏิรูปโนเอลเดินพลางพูดต่อว่าถึงจะเอาชนะแวเรียนได้แต่ก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงเรื่องที่กำลังรบของจักรวรรดิจะลดลงไปชั่วขณะหนึ่งได้ครั้งก่อนอาณาจักรรอบๆไม่มีใครมีกำลังรบเหลือเพียงพอแต่ว่าในครั้งนี้ต่างออกไปถ้าจักรวรรดิแสดงความอ่อนแอออกมาให้เห็นล่ะก็พวกมันจะต้องลุกลานเข้ามาอย่างไม่มีลังเลแน่นอนเพื่อป้องกันเรื่องนั้นจึงจำเป็นจะต้องทำให้ Seeker แข็งแกร่งขึ้นและต้องหารูปแบบใหม่ๆที่แตกต่างจากที่ผ่านๆมาโนเอลอธิบายเช่นนั้นที่ผ่านๆมานั้นขอแค่มีร่างกายและจิตใจรวมถึงมีเงินทองมากมายก็เพียงพอแล้วแน่นอนว่าในการเอาชนะคู่ปรับจำเป็นจะต้องใช้แผนการอันชาญฉลาดด้วยแต่ไม่ว่าจะมีเรื่องไหนก็ล้วนแล้วแต่มีรายละเอียดยิบย่อยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกระแสอันเลื่อนลอยโดยไม่ได้ตั้งวัตถุประสงค์อะไรไว้เป็นพิเศษคือโนเอลกับโยฮันโนเอลกล่าวว่าหน้าที่หลักของ Seeker คือการต่อสู้กับ Beast การฝึกฝนและการสะสมผลงานเพื่อเรื่องนั้นถือเป็นแนวทางหลักของอาชีพนี้ส่วนวิธีต่อสู้ที่ให้ความสำคัญกับยุทธวิธีการประชาสัมพันธ์และใช้ความเห็นของประชาชนมาเป็นอาวุธหรือวิธีการต่อสู้ที่ทำการร่วมมือกับอาณาจักรหรือภาคธุรกิจเพื่อทำงานชิ้นใหญ่ให้สำเร็จแตกต่างจาก Seeker คนอื่นๆไม่เคยมีใครคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนไม่สิถึงคิดจะทำแต่ก็เกิดความกังวลถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรือความไม่คุ้มค่าจนทำให้ต้องกลับไปใช้แนวทางหลักของอาชีพอย่างไม่มีทางเลือกโนเอลอธิบายถึงตรงนั้นแฮโลก็พูดว่าแต่เธอก็ทำเรื่องนั้นจนสำเร็จโนเอลพยักหน้าตอบบอกว่าถูกต้องถ้าไม่มีฉันโยฮันคงจะโด่งดังในฐานะ Seeker ที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรวรรดิไปแล้วแม้ในด้านผลลัพธ์เขาจะพ่ายแพ้ให้แก่ฉันแต่ถึงอย่างนั้นผลงานของหมอนั่นที่อีกก้าวเดียวโปรเจกต์รางรถไฟก็จะประสบความสำเร็จก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถดูถูกได้เลยถ้าไม่โง่ล่ะก็ Seeker ของจักรวรรดินี้ก็น่าจะเข้าใจความสำคัญของเรื่องนั้นได้แฮโลกล่าวถามว่าหมายความว่าจะให้ Seeker ทั่วทั้งจักรวรรดิเอาอย่างเธอกับโยฮันงั้นเหรอโนเอลจึงบอกว่าเส้นทางถูกแสดงให้เห็นไปแล้วมีคนมากมายที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะเรื่องนั้นเพราะอย่างนั้นคุณถึงได้ถูกปลดจากการเป็นคนดูแลผมวิธีการต่อสู้ที่เอาความรู้สึกต่อต้านที่ประชาชนมีต่อฉันมาใช้ประโยชน์เพื่อกระตุ้นให้กิลทำเรื่องแบบนั้นคือวิธีการในแบบของฉันฉันเองก็ดีใจเหมือนกันเพราะการที่มีคนเลียนแบบถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับผู้ริเริ่มยังไงล่ะฉันที่กลายเป็นเลกาเลียได้กลายเป็นฝ่ายที่ถูกไล่ตามไม่ใช่ฝ่ายที่ต้องไล่ตามคนอื่นอีกต่อไปแล้วโนเอลบอกเช่นนั้นความหยิ่งทะนงในฐานะผู้ริเริ่มไม่อนุญาตให้เป็นอย่างนั้นต่อให้มีคนที่ใช้วิธีเดียวกันเพิ่มมากขึ้นก็ไม่อาจจะยอมให้โดนแซงไปได้ ง่ายๆคือจะต้องปกป้องตำแหน่งที่ได้รับมาพร้อมๆกับการก้าวไปข้างหน้าให้ไกลยิ่งขึ้นไปอีกดีใจงั้นเหรอถ้าเธอรู้สึกสนุกมันก็ดีแล้วละแต่อย่าลืมนะว่าฉันเองก็โดนลูกหลงจนโดนเด้งให้ไปอยู่ที่ทุรกันดารแบบนั้นแฮโลกล่าวโนเอลจึงหัวเราะให้กับคำพูดเจือความเคืองแค้นของแฮโลและบอกว่าคุณเป็นคนเมืองหลวงโดยกำเนิดสินะคงไม่อยากจะไปตายอยู่ในที่ที่ทุรกันดารแบบนั้นหรอกแฮโลก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะฉันจะทำหน้าที่ให้สำเร็จแต่เธอเองก็รีบวิ่งเต้นพาฉันกลับมาอยู่เมืองหลวงให้ได้โดยเร็วด้วยล่ะโนเอลจึงบอกว่าเข้าใจแล้วถึงคุณจะแก่งำเหงือกแล้วแต่ก็ยังเป็นบุคลากรที่จำเป็นต่อจักรวรรดิอยู่ดีต่อให้การต่อสู้กับแวเลียนจบลงหน้าที่นั้นก็ยังไม่จบหรอกนะผมจะช่วยพาคุณกลับมาเมืองหลวงให้เองโนเอลบอกเช่นนั้นแฮโลจึงบอกว่าขอร้องเลยนะเรื่องนี้ถ้าเธอโกหกฉันล่ะก็ฉันจะกลายเป็นผีมาตามหลอกหลอนเธอแน่ๆระหว่างที่แฮโลพูดหยอกเล่นเช่นนั้นพวกเขาก็เข้ามาอยู่ในระยะที่มองเห็นจุดหมายปลายทางได้พอดีมีสิ่งก่อสร้างรูปร่างโดมขนาดมหึมาตั้งตระหง่าอยู่ตรงหน้าของพวกเขาใหญ่จังเลยนะเนี่ยนั่นคือสนามประลองของงานประลองงั้นเหรอโนเอลกล่าวถามแฮโลก็บอกว่าอืมสามารถจุผู้ชมได้ประมาณ ห้าหมื่น คนเป็นสิ่งก่อสร้างที่บาซินีแฟมิลี่สร้างขึ้นมาพวกเขาปรับปรุงสิ่งก่อสร้างที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นนิคมอุตสาหกรรมตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนให้กลายเป็นสนามประลองอย่างไรก็ตามสิ่งก่อสร้างนั้นก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วดังนั้นจึงเหลือเพียงแค่ติดตั้งอุปกรณ์สำหรับงานประลองรวมถึงเมกาลิตเท่านั้นซึ่งเรื่องนั้นก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วตอนนี้จึงอยู่ในขั้นตอนของการตกแต่งภายในแฮโลกล่าวเช่นนั้นโนเอลก็บอกว่าวิเศษมากพอได้มาเห็นของจริงแบบนี้รู้สึกตื่นเต้นจริงๆโนเอลจึงยิ้มและพยักหน้าให้กับแฮโลที่ยิ้มเหมือนกับเด็กหนุ่มก่อนจะบอกว่าเป็นงานประลองของเหล่าซีเกอร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มันจะไม่สนุกได้ยังไงกันล่ะแฮโลจึงบอกว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วสินะงานประลองจะกลายเป็นสถานที่ศึกษาวิธีการต่อสู้ของเหล่ายอดฝีมือคนอื่นๆไม่ใช่แค่เธอคนเดียวทุกคนสามารถกลายเป็นซีเกอร์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ผ่านการประลองนี้โนเอลจึงพูดว่าเป็นการเริ่มต้นของยุคทองยังไงล่ะแฮโลโนเอลพูดเป็นทำนองเหมือนร้องเพลงเช่นนั้นยุคทองของซีเกอร์มาเยือนจักรวรรดิแห่งนี้แล้วและคนที่ยืนเป็นผู้นำเรื่องนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นคือฉันคนนี้นี่แหละฉันยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเหล่าซีเกอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคนี้คนรุ่นหลังจะต้องเล่าขานสืบต่อกันไปว่าฉันนี่แหละแข็งแกร่งที่สุดและเป็นซีเกอร์ที่อยู่ในระดับสูงสุดพอโนเอลพูดอย่างมั่นใจเช่นนั้นแฮโลก็พยักหน้าเห็นด้วยด้วยสีหน้าสงบฉันรับประกันได้เลยว่าเธอเป็นซีเกอร์ที่เหนือกว่าโอเวอร์เดทไปแล้วแฮโลกล่าวเช่นนั้นโนเอลก็บอกว่าก็คงจะอย่างนั้นแหละถ้าคุณตายังมีชีวิตอยู่ก็คงจะไม่ปฏิเสธเหมือนกันแต่ว่าโนเอลพูดถึงแค่นั้นแล้วหยุดยืนก่อนจะเงยหน้ามองดูท้องฟ้า และพูดต่อว่าคุณตาก็คงจะไม่พูดชมฉันอยู่ดีโนเอลบอกท้องฟ้าสีครามในฤดูหนาวสดใสเสียจนราวกับว่ามันเป็นเรื่องโกหกคุณตาคงจะอยู่บนนั้นละมั้งไม่รู้ว่ากำลังมองดูโนเอลด้วยสีหน้าแบบไหนอยู่คุณโนเอลแฮโลเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่คงเพราะไม่รู้จะพูดอะไรหรือพูดยังไงเขาก็เลยหันหน้าหนีไปเลิกคุยไร้สาระกันดีกว่าเดี๋ยวฉันจะพาไปชมสถานที่เองพอโนเอลเลิกแหงนหน้ามองฟ้าก็บอกกับแฮโลเช่นนั้นก่อนจะเดินไปข้างหน้าต่อบนเส้นทางของโนเอลคนเดียวที่ไม่สามารถถอยหลังไปได้อีกแล้วในสนามประลองมีสตาฟมากมายกำลังทำงานกันอยู่สนามประลองรูปโดมสีขาวนั้นกว้างขวางมีร้านค้าจำพวกร้านขายอาหารและเครื่องดื่มตั้งเรียงรายมีคนมาเช่าที่เปิดร้านค้าเต็มพื้นที่หมดแล้วและวางกำหนดการไว้ว่าจะเปิดให้บริการตอนที่เปิดงานประลองโนเอลกับแฮโลเดินขึ้นบันไดเข้าไปในพรีเมียมเลาส์ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดจากภายในห้องกระจกนี้สามารถมองเห็นสังเวียนทั้งสี่ภายในสนามประลองได้อย่างชัดเจนโนเอลกล่าวว่าในรอบคัดเลือกจะทำการประลองพร้อมกันทั้งสี่สังเวียนมีการติดตั้ง barrier เอาไว้ที่สังเวียนแต่ละแห่งเพื่อให้ไม่ว่าจะเป็นการประลองที่ดุเดือดขนาดไหนก็จะไม่ทำให้เกิดความเสียหายกับสังเวียนอื่นแน่นอนว่ากับผู้ชมด้วยเหมือนกับ barrier ที่ถูกติดตั้งไว้ที่กำแพงของเมืองหลวงแฮโลก็ตอบรับว่าอย่างนี้นี่เองดูเหมือนจะเตรียมการด้านความปลอดภัยพร้อมเลยสินะเดี๋ยวฉันจะรายงานทางกิวให้แฮโลกล่าวเช่นนั้นสาเหตุที่แฮโลมาที่สนามประลองก็เพื่อจะรายงานเรื่องของสนามประลองให้กับทางกิลได้ทราบนั่นเองแม้จะถูกปลดออกจากการเป็นผู้ตรวจการที่ดูแลแคลนของโนเอลแต่แฮโลก็ยังได้ทำหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบระหว่างที่ยังอยู่ในเมืองหลวงต่อไปเช่นเดิมการตรวจสอบเรื่องงานประลองที่โนเอลเป็นผู้ดำเนินการว่ามีปัญหาหรือเปล่าก็เป็นงานของตาแก่คนนี้เช่นเดียวกันการตรวจสอบงานก็ทำเสร็จแล้วฉันคงต้องขอตัวแล้วนะฉันจะตั้งตารอดูว่าเธอจะวาดลวดลายในงานประลองอย่างไรแฮโลกล่าวเช่นนั้นหลังจากแฮโลเดินจากไปโนเอลก็ยังอยู่ที่สนามประลองต่อเขาเดินลาดตระเวนไปทั่วทั้งอาคารเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าในวันงานมีการวางระบบการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการก่อเหตุการณ์จาก spy ของอาณาจักรอื่นแต่ว่าความรอบคอบนั้นคือสิ่งที่จำเป็นโนเอลได้ list รายการสถานที่เสี่ยงที่จะถูกวางระเบิดโดยเฉพาะสถานที่ที่หากเกิดการระเบิดขึ้นจะสร้างความเสียหายให้แก่ภายในอาคารเป็นอย่างมากขึ้นมาแล้วก็ส่งให้หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยหลังจากตระเวนดูสถานที่เสร็จโนเอลก็ตัดสินใจสูบบุหรี่ก่อนที่จะเดินทางกลับพอกำลังสูบบุหรี่อยู่ที่มุมหนึ่งภายนอกสนามประลองเพื่อไม่ให้ไปเกะกะการทำงานของพวกสตาฟเงาของคนที่โนเอลรู้จักก็ปรากฏขึ้นอ้าวโนเอลจังไม่ใช่เหรอคนที่กล่าวเช่นนั้นคือฟินอคคิโอ บาซินี กระเทยที่แต่งหน้าจัดจ้าน บอสของบาซินี family นั่นเอง พอเห็นโนเอล พินอคคิโอก็เดินเข้ามาหาอย่างสง่างาม มาตรวจสอบความคืบหน้าของการก่อสร้างหรือจ๊ะ ยังเป็นเด็กนิสัยเสียเหมือนเดิมเลยนะ การก่อสร้างราบรื่นดี ไม่มีปัญหาอะไรเลย ฉันส่งนกฮูกสื่อสารไปแจ้งเรื่องนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ บาซินีกล่าว โนเอลจึงบอกว่าฉันรู้แล้วว่าการก่อสร้างไม่มีปัญหา แต่ต้องให้ผู้ตรวจการประจำแคลนตรวจสอบเรื่องนั้นให้แน่ใจด้วยเท่านั้นเองแหละ ฉันเองก็กำลังจะกลับแล้วด้วย ฟินอคคิโอจึงพูดว่าผู้ตรวจการของเธอเนี่ยหมายถึงโลแมนส์เกรแฮโลคนนั้นใช่ไหม คุณลุงคนนั้นเนี่ยสเปคฉันเลยนะ เป็นผู้ชายที่เคร่งขรึมและดูดีจริงๆ น่าเสียดายจังที่ไม่ได้เจอเขา โนเอลจึงบอกว่าฉันว่าเขาคงโล่งใจที่เสร็จงานก่อนจะได้เจอนายมากกว่า ฟินอคคิโอจึงบอกว่าเดี๋ยวสิ ที่พูดนั่นหมายความว่ายังไงกันยะ แล้วโนเอลก็หัวเราะใส่ฟินอคคิโอที่ทำตาขวาง ก่อนจะพูดว่าล้อเล่นนะ แต่เอาเถอะ อีกไม่นานนายก็จะได้พบเขาแน่ๆ โนเอลพูดเช่นนั้นพลางดันบุหรี่ด้วยนิ้ว แล้วก็โยนใส่ถังขยะใกล้ๆ นายเองก็มาตรวจงานงั้นเหรอ โนเอลกล่าวถามฟินอคคิโอกลับเช่นนั้น ฟินอคคิโอก็บอกว่าก็นะ ฉันเองก็ไม่อยากโดนน้องสาวบุญธรรมขี้บ่นมาต่อว่าเอาทีหลังเหมือนกันนี่นะ ก็เลยต้องมาคอยตรวจตาดูงานอยู่เป็นระยะระยะ หัดรู้จักขอบคุณกันบ้างสิ เชื่อเขาเลยโนเอลจึงบอกว่าเป็นความเอาใจใส่ที่น่าชมเชยจริงๆนะ งานประลองจะกลายเป็นการชุมนุมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิ ไม่ใช่แค่สามัญชนเท่านั้น แต่พวกราชวงศ์รวมไปถึงพวกมหาเศรษฐีที่มีอำนาจก็จะมารวมตัวกันที่นี่ด้วย มีความเสี่ยงสูงที่จะตกเป็นเป้าโจมตีของสปายจากอาณาจักรอื่น ตรวจสอบสถานที่และรักษาความปลอดภัยให้รอบคอบที่สุดด้วยล่ะ เมื่อกี้ฉันเพิ่งแจ้งหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยให้ทราบว่าตรงไหนน่าจะถูกติดตั้งระเบิดเอาไว้บ้างแล้ว หลังจากนี้นายก็ช่วยไปตรวจสอบดูอีกทีก็แล้วกันนะ โนเอลกล่าวเช่นนั้น ฟินอคคิโอก็ตอบว่าจ้าจ้า เข้าใจแล้วละ มาทีไรก็ชอบหางานให้ฉันทำเพิ่มทุกที เดือดร้อนจริงๆ จะบ้างานก็ควรจะให้มันรู้จักความพอดีบ้างนะ เดี๋ยวก็เหนื่อยตายซะก่อนล็อกฟินอคคิโอพูดอย่างเหนื่อยใจเช่นนั้น แล้วก็ยิ้มออกมา ก่อนจะบอกว่าแต่เอาเถอะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญ จะกังวลก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก บอกตามตรงว่าตอนที่เจอกันครั้งแรก ฉันก็ไม่คิดว่าเธอจะทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะ แถมตอนนี้ยังได้เป็นถึงเลกาเลียอีก เล่นเอาตกใจเลยละ คืนไปบอกเธอในตอนนั้นรับรองว่าคงไม่เชื่อแน่ๆ ฟินอคคิโอพูดเช่นนั้น โนเอลจึงบอกว่าเลิกพูดจาเหมือนพวกตาแก่วัยเกษียณทีเถอะ สำหรับฉันการเป็นเลกาเลียมันก็เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นแหละ ยังไม่ใช่เส้นชัยหรอก ฟินอคคิโอ นายเองก็มีของจริงรออยู่หลังจากนี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฟินอคคิโอก็ตอบว่าฉันรู้หรอกย่า หมายถึงเรื่องนั้นใช่ไหมล่ะว่าแล้วฟินอคคิโอก็มองดูรอบๆว่าไม่มีคนอยู่ จากนั้นก็ลดเสียงลง ก่อนจะพูดว่าฉันเตรียมตัวรับมือกับสงครามภายในแล้วละ ถ้าตั้งใจจะฆ่าใครสักคนละก็ ฉันลงมือได้ทุกเมื่อเลย โนเอลหันมองฟินอคคิโอ พลางพูดว่าเรื่องนั้นน่ะห้ามฆ่าใครนะทำให้จบด้วยการเจรจาซะหาว่าว่าไงนะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะไอ้เจ้าชายเฮงซวยนั่นตอนนี้ฉันจึงไม่อยากทำตัวให้เป็นเป้าสายตาใครนะนั่นมันเป็นปัญหาของเธอไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อยนะฟินอคคิโอกอดอกหัวเราะขึ้นจมูกก่อนจะบอกว่าฉันรู้เรื่องที่เธอพลาดท่าให้กับเจ้าชายไคอุสแล้วละเป็นความผิดพลาดที่ไม่สมกับเป็นเธอเลยนะโนเอลจังความรู้สึกที่อยากจะทำตัวเจียมเจียมจนกว่าการประลองจะเริ่มขึ้นนะฉันเข้าใจแต่คนที่เคลื่อนไหวไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวนะส่วนฉันไม่เกี่ยวจ้าฟินอคคิโอบอกเช่นนั้นฤดูหนาวของดวงอาทิตย์จะตกดินเร็วกว่าปกติและแสงอาทิตย์อัสดงสีส้มอมแดงทำให้เกิดเงาจำนวนมากมายบนใบหน้าของฟินอคคิโอมีคนที่ไม่พอใจเรื่องที่ฉันได้บริหารจัดการงานประลองอยู่เยอะแยะไปหมดขืนปล่อยไว้อย่างนี้พวกมันจะรวมหัวกันติดจนกลายเป็นความเสียหายที่จัดการลำบากนะไม่สามารถดึงพวกผู้บริหารที่เป็นกลางให้มาเป็นพวกได้ด้วยเพราะอย่างนั้นจึงต้องแก้ปัญหาด้วยการนองเลือดเท่านั้นฟินอคคิโอบอกเช่นนั้นโนเอลจึงพูดว่าฉันเข้าใจแต่ว่าลำพังแค่พวกนายฉันกลัวว่ากำลังรบจะไม่เพียงพอฟินอคคิโอจึงพูดว่ายุ่งไม่เข้าเรื่องแล้วย่าลูกน้องของฉันมีแต่พวกหัวกะทิทั้งนั้นไอการขอความช่วยเหลือจากเธอมันไม่ได้อยู่ในการคาดคะเนของฉันมาตั้งแต่แรกแล้วย่าฟินอคคิโอพูดเช่นนั้นจริงๆแล้วฟินอคคิโอพูดพร้อมกับจ้องหน้าโนเอลไปด้วยคนที่พูดจาหวานล้อมให้ฉันฆ่าผู้บริหารคนอื่นทิ้งก็คือเธอเองนะจะมาปอดแหกเอาป่านนี้ฉันก็ไม่สนใจแล้วละอย่ามาทำให้ฉันผิดหวังนักสิงูฟินอคคิโอกล่าวเช่นนั้นโนเอลจึงพูดว่าก็บอกแล้วไงว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วพาฉันไปร่วมการประชุมผู้บริหารของลูเคียโนแฟมิลี่ซะสิเดี๋ยวฉันจะต่อรองกับพวกมันที่นั่นเองฟินอคคิโอจึงบอกว่าให้พาเธอไปร่วมงานประชุมผู้บริหารงั้นเหรอล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยฟินอคคิโอที่ถามเช่นนั้นถึงกับตกตะลึงแต่โนเอลก็ส่ายหน้าบอกว่าพูดจริงฉันเตรียมบทละครเอาไว้แล้วด้วยฟินอคคิโอจึงพูดว่าบทละครสินะเธอเป็นนักพูดต่อให้อีกฝ่ายเป็นหัวหน้าของโลกเบื้องหลังแบบไหนก็ไม่สามารถควบคุมพวกมันได้ดังใจด้วยการพูดนั่นคือพรสวรรค์ของเธอฉันรู้ดีถ้าเธอบอกว่าทำได้ก็คงจะทำให้ได้อย่างแน่นอนเชื่อเธอเลยฉันยอมก็ได้ไม่มีเวทีให้ฉันได้ออกโรงแล้วสมเป็นท่านเลกาเลียแห่งใต้หล้าจริงๆนี่เธอคิดเหรือว่าฉันจะพูดแบบนั้นไอเด็กเปรตฟินอคคิโอส่งเสียงตะคอกพร้อมกับเข้ามากระชากคอเสื้อของโนเอลอย่างรุนแรงก่อนจะพูดว่าข้าไม่ใช่หุ่นเชิดของแกนะโว้ยนึกเหรอว่าข้าจะสนใจความผิดพลาดของแกนะข้าจะฆ่าคนที่ข้าอยากจะฆ่าและข้าจะไม่รับฟังคำสั่งของแกไม่เพียงแค่ความโกรธของฟินอคคิโอเท่านั้นจิตสังหารที่ฟินอคคิโอแผ่ออกมาก็รุนแรงมากเช่นเดียวกันแต่ในใจของโนเอลก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแถมยังยิ้มที่มุมปากอย่างไม่สะทกสะท้านบอกว่าขู่ฉันไปก็เหนื่อยเปล่าอย่าทำเลยนะแกว่าไงนะกะอีแค่ได้เป็นเลกาเลียแล้วอย่าเหิมเกริมให้มากนักสิ ผิดแล้วล่ะฟินอคคิโอที่ฉันไม่กลัวนายไม่ใช่เพราะเป็นเลกาเลียหรอกนะแต่เพราะว่านายหลงรักฉันต่างหาก หา ฟินอคคิโอถึงกับส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจก่อนจะปล่อยมือจากโนเอลแล้วก็โซเซถอยไปข้างหลังกะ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 แกจะบ้าเหรอฉฉฉฉันคนนี้นะจะไปตกหลุมรักเด็กเปรตอย่างแกมะมะไม่อยากจะเชื่อพูดไม่ออกเลยพูดอะไรของแกเนี่ยไอเด็กบ้านี่บ้าบ้าบ้าใบหน้าของฟินอคคิโอที่พูดคำว่าบ้าติดกันหลายครั้งนั้นถูกย้อมเป็นสีเดียวกับพระอาทิตย์อัสดงโนเอลเดินเข้าไปหาฟินอคคิโอด้วยรอยยิ้มขอร้องละฟินอคคิโอนี่ฉันขอร้องด้วยชีวิตเลยนะขอแค่ครั้งนี้แหละช่วยทำตามที่ฉันสั่งทีเถอะนะโนเอลบอกกับฟินอคคิโอเช่นนั้นเฮ้ยแต่ว่าถ้ามาเปลี่ยนแปลงคำสั่งตอนนี้มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ลูกน้องนะฉันกับนายเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอพวกลูกน้องของนายคงจะเข้าใจนะอะเฮ้อแต่แต่ว่าแต่ว่าฟินอคคิโอจะไม่ฟังที่ฉันพูดงั้นเหรอ เข้าใจแล้วล่ะยะเพราะอย่างนั้นเลิกทำหน้าเท่ๆแบบนั้นแล้วเดินเข้ามาหาฉันได้แล้วนะยะฟินอคคิโอกระโดดถอยห่างจากโนเอลไปไกลแล้วก็เอามือทั้งสองข้างปิดหน้าปิดตาแค่ครั้งนี้เท่านั้นนะจะจะไม่มีครั้งต่อไปอีกเป็นอันขาดแล้วฟินอคคิโอก็วิ่งจากไปราวกับวิ่งหนีโนเอลมองส่งภาพนั้นพร้อมกับถอนหายใจออกมายาวๆแล้วพูดว่าเป็นคนที่ใช้งานได้แต่นิสัยแบบนั้นไม่รู้จะแก้ยังไงจริงๆแฮะแล้วก็จบตอนที่ สี่สิบสอง ของนิยายเรื่องนักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งซีซั่นที่สองหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย